มาอีกรอบพี่น้อง คอฟฟี่เดอ คอฟฟี่เดอไฮตาก คอฟฟี่ภาษา บ่แม่นของฟรีเด้อ คอฟฟี่เดอไฮตากเด้อ คอฟฟี่เดอไฮตาก พุ้นนะ บ่าวไฮใต้ไปฮอดก่อนแล้วพุ้นนะ โอ้ย เห็นแต่ดากเลยเฮ้ย โอ้ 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 บักน้ำเต้า บอกผู้ใหญ่จันเอาหน่วยใหม่มาเปลี่ยนก่อน หน่วยเก่าบ่งามแล้ว ก็สิได้ถ่ายรูปออกมางามๆ พี่น้อง หมอกลงพุ้นนะ หมอกลงเปียกเบิด พุ้นนะ อันเปียกนี่เปียกหมอกเลยเนาะ เปียกหมอกเลยเนาะ พุ้นนะพี่น้อง อีเต๋อใหญ่นี่ก็ได้ พาดผ้าแพรปันสิไปเลี้ยงควายเอารถ พุ้นนะ สวัสดี คอฟฟี่เดอะไฮตาก คอฟฟี่เดอะไฮตากครับผม พุ้นนะ โอ้ย ไอ้ร้านนะ เป็นตาฮักเก่ง ผู้ขายกาแฟก็ได้ เมนูตามนี้ครับผม พุ้นนะ นะ สวัสดีตอนเช้าครับผม บรรยากาศตอนเช้า สวัสดีครับ บรรยากาศตอนเช้า โอ้ย หมอกขาวจานทานพี่น้องพุ้นนะ มื้อนี้หมอกลอยขึ้นมาฮอดพี้แล้ว เมื่อวานนี้ค่อยมาแล้วหมอกลอยบ่ขึ้นบ่ฮอดพี้ เมื่อว่าปีกายนี่เนี่ย นอนเนี้ย นอนเนี้ย มีเข้าบ้านไฮตากนี่นะ ปีนี้ได้ไปนอนวิวภูไฮตากนะ ขาวจานทานพี่น้อง หมอกขาวดีเก่ง พุ้นนะ เราจัดลานดีก็พุ้นนะ ลานเรานะ เป็นอันเอียงนะ เป็นคือจังโฮมนี่แหละเนาะ เฮ็ดดีเก่ง เฮ็ดดีเก่ง เนี่ย ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ โอ้ย มันสิมื่นหมอก พี่น้องพุ้นนะ พุ้นนะ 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 โอ้ย งามเก่ง งามเก่ง พี่น้องเอ๋ย บรรยากาศยามมื้อเช้า ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งก่อน ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งก่อน ไปเบิ่งมุมนี้เนี่ย ขออนุญาตเบิ่งมุมนี้นะเด้อครับพุ้นนะ โอ้ ตั้งมุมนี้งามเก่ง กระถางดอกไม้ก็ได้ พุ้นนะ อื้อหือ สวยงามพระราม 8 หรูหราหมาเห่าพี่น้องเอ๋ย โอ้ อย่าไปหมิ่นหลายเด้อ สิโง้ยลงนี่เด้อ <laughs> สูงเติบเด้อนี่นะ โอ้ ว่ามันตึกสามชั้นสี่ชั้นพุ้นแล้วนี่นะ มันอยู่ไหล่เขาพี่น้องเห็นบ่ อันนี้ก็สิเป็นภูเขาบ่ เพิ่นก็สิสร้างลัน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 กันไปนะนี่นะ พุ้นนะ หมอกขาวจานพาน อันนี้ถึงภูเด้อพุ้นนะ บัดนี้ทางล่างปะ บ่เห็นฮอดหลังคารีสอร์ทพี่น้องเอ๋ย ผู้พักอยู่ข้างล่างแล่นจับหมอกอยู่ตอนนี้นะ บ่ได้เป็นได้ไต่ไฟหากันติ ผู้ใดเนี่ย สวนยางผู้ใดเนี่ยเนาะ โอ้ คล้ายๆ นี่ <laughs> เฮ็ดรีสอร์ทเนาะ คันขายนี่คือสิได้ราคาเก่งพี่น้อง ผู้ใดเนาะเป็นเจ้าของสวนยาง สุดยอด ไฮตากแลนด์ ดินแดนมหัศจรรย์ คอฟฟี่เดอไฮตากของผู้ใหญ่จันทร์ พุ้นนะ ผู้ใหญ่จันทร์ก็นั่งรูปหล่ออยู่นี่นะ ผู้ใหญ่จันทร์รูปหล่อ คนหล่อแห่งไฮตาก เบิ่งทางข้างก็หล่อพี่น้อง เบิ่งข้างหน้าแฮ่งหล่อบัดนี้นะ <laughs> สวัสดีครับ